สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ มื้อนี้น้องหนุ่ยมีของดีอีสานมาฝาก ฮู้บ่คืออิหยัง แจ่วปลาแดกบองนะคะ อันนี้เฮ็ดเองนะคะ เครื่องปรุงบ่ว่าข่า ตะไคร้ หัวหอม พริก ทุกอย่างคั่วแล้วก็ผัดสุกเรียบร้อยนะคะ บ่ต้องห่วงเลยค่ะ ปลาแดก ปลาร้าเฮาก็สับเอง สับกับมือนะคะ แล้วก็ตำ จะบ่ใส่เครื่องบดนะคะ เพราะฉะนั้นนะ คนกินนะคะ หายห่วงนะคะ คนที่เคยชิมฝีมือแล้วนะคะ ก็สิฮู้ว่านะคะ รสชาติแบบใดนะคะ ยามบ่ายๆ แม่นบ่ค่ะ ของแซ่บอีสานยามบ่ายๆ ก็ได้ข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ ก็ได้ข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ ก็บ่ายเลย แซ่บ แม่นบ่ค่ะ ลูกอีสาน คนอีสาน คันบ่ได้กินแจ่วปลาแดกบอง ก็บ่มีแฮงเฮ็ดเวียกแม่นบ่ค่ะ กะไผอยากซิมฝีมือแม่ค้าดอกไม้ กะทักมาได้เด้อค่ะ มีไม่เยอะนะ จะบอกให้